สวัสดีครับ อันนี้เป็นบ่อผสมนะฮะ ก็มีทั้งปลานิลปลาช่อนปลาดุกนะฮะ นี่ครับ ก็เป็นบ่อขนาดก็ถือว่า กลางๆนะฮะ แล้วก็ลึกครับผม เพราะว่า ไว้รองรับน้ำใช้ใน เกษตร เกษตรปลูกข้าวปลูกน้ำ นี่ฮะ ก็สีใส สีน้ำ สีขุ่นๆมรกตนะครับผม นี่ฮะ เวลาไม่มีกับคงกับข้าวก็ ถือแหมาก็หว่านก็ครั้งเดียว ครั้งสองครั้งก็ได้กินแล้วครับ ได้ต้ม ได้แกง ได้นึ่งนะฮะ โดยมากทางบ้านผมจะนิยม ทำนิยมจะเลี้ยงพวกปลานิลนะครับผม เพราะว่าถือว่าปลานิลเป็น สัตว์เศรษฐกิจของ ภูมิภาคนี้นะฮะ นะวันนี้ก็จะให้ท่านดูนะฮะ ก็มีตาม คันสะนะฮะ ตามคันสะก็จะเป็น ต้นพะยูงมั่งต้นสักมั่งนะครับ ปลูกสลับซับซ้อนกัน ครับ ก็คง มีเวลาอีกหลายปีปีนะฮะ กว่าจะได้ผลผลิต แต่ก็ถือว่าโตแล้วนะครับผม ถือว่าใหญ่แล้ว นี่ฮะ ก็มีพืชไร่สวนผสมนะฮะ มีต้นสัก มีต้นมะพร้าว มีต้นพะยุงนะฮะ ก็ ปลูกตามฤดูกาล นะฮะ ก็มีมะละกงมะละกอ นะฮะ ครับ นะฮะ ครับ ผมก็จะเก็บภาพให้ท่านดูสักหน่อยนะ ครับผม ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ต้นไม้ ก็ออก ใบเขียวขจีนะฮะ เป็น เป็นภาพที่ทำให้ร่มรื่น ครับ ช่วงนี้เงียบเลยนะฮะ หลังจากที่เขาเสร็จหน้านา หว่านเสร็จก็เข้าบ้าน ก็ไปหาอาชีพอื่นทำ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม